ทูสเฟียสวัสดีครับ Ratchata Sukrasuriya Business Consultant ประจำสาขาทูสเฟียเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา ขออนุญาตนำส่ง live demo รอบประจำวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ในหัวข้อเรื่องแนะนำจุดเด่นของสมาร์ทโฟน OPPO Find X5 Pro ให้น่าสนใจและเห็นภาพอย่างชัดเจน ขออนุญาตครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย วันนี้สเฟียแบ็คครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะมาแนะนำสมาร์ทโฟนที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะครับ จากค่ายแบรนด์ดังได้แก่ OPPO Find X5 Pro 5G คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเดี๋ยวเรามาสัมผัสตัวเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับกับสเฟียแบ็คขออนุญาตครับ และที่สเฟียแบ็คถืออยู่นั่นคือ OPPO Find X5 Pro นะครับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายครับสำหรับ OPPO Find X5 Pro นี้นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.7 นิ้ว สามารถให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับสัมผัสหน้าจอได้ความไวนะครับที่การรองรับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ 120 Hz สามารถให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดมากยิ่งขึ้นครับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับวัสดุนะครับที่ทนทานและแข็งแรงด้วยวัสดุหน้าจอนะครับมาเป็นแบบกระจก Gorilla Glass Victus นะครับและขอบด้านข้างเป็นอลูมิเนียม วัสดุด้านหลังนะครับเป็นในส่วนของเซรามิก ซึ่งสีที่ Sphere Black ถืออยู่นะครับเป็นสี Cosmic White นะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีได้แก่สีขาวและก็สีดำนะครับ มาพร้อมกับความจุเดียวนะครับที่ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับก็คือ 256 GB และนอกจากนั้นครับมาพร้อมกับกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล สามารถให้คุณลูกค้าหรือคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายถ่ายภาพเซลฟี่ได้ตนเองนะครับ ได้ภาพที่ไปลงในส่วนของโซเชียลนะครับได้อย่างสวยงามและก็สมจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่กำลังจับตามองในส่วนของกล้องหลังของ OPPO Find X5 Pro นี้นะครับ คุณจะไม่ผิดหวังครับด้วยขนาดหน้าจอนะครับ และก็รวมถึงตัวกล้องนะครับผมกล้องหลังมาพร้อมกับความละเอียดด้วยกันทั้งหมด 3 ความละเอียดครับหรือ 3 ตัวได้แก่ความละเอียดนะครับ 50 ล้านพิกเซล และก็ 50 ล้านพิกเซล และความละเอียดกล้องตัวที่ 3 อยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถให้คุณลูกค้านะครับถ่ายวิดีโอนะครับในโหมดกลางคืนได้ความละเอียดอยู่ที่ระดับ 4K เลย ซึ่งสามารถบันทึกทุกช่วงเวลานะครับของความสุขของคุณได้อย่างดีเยี่ยมด้วยสมาร์ทโฟน OPPO Find X5 Pro นี้ครับ และนอกจากนั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลใจว่าหากถ่ายวิดีโอเป็นเวลานานๆแบตเตอรี่จะหมดไวไหม สำหรับ OPPO Find X5 Pro นี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถให้คุณลูกค้าหรือคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ถ่ายหรือใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับอย่างยาวนานตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะครับ และนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับเหมาะกับทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอเป็นอย่างมาก และนอกจากนั้นครับยังรองรับการชาร์จแบบไวนะครับด้วย ขนาดชาร์จนะครับอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับผมซึ่งสามารถให้คุณชาร์จนะครับและใช้งานอย่างต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวันเลย ครับและนี่คือคุณสมบัตินะครับคร่าวๆของ OPPO Find X5 Pro นี้นะครับหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องการสอบถาม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ True Sphere ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน หรือหากติดต่อสอบถามกับ Sphere Back ที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลโคราชสำหรับวันนี้ Sphere Back ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ